มีนักปราชญ์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ไม่สามารถจดจำอดีตได้ จะถูกสาปให้ต้องหวนกลับไปทำมันซ้ำอีก ประเทศกัมพูชา ดินแดนแห่งมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่อย่างนครวัด และประวัติศาสตร์แห่งอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด นี่คือภาพจำที่คนทั่วโลกคุ้นเคย แต่ทว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่งดงามนั้น ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ด้านมืดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด บาดแผล และการต่อสู้ดิ้นรนที่ยังไม่สิ้นสุด และวันนี้ CHE Podcast Story เราจะพาทุกท่านเดินทางผ่านกาลเวลา เพื่อสำรวจสิบเรื่องราวด้านมืดของกัมพูชา ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำความโศกเศร้า แต่เพื่อทำความเข้าใจรากเหง้าของปัญญา และเพื่อที่จะได้เห็นถึงความแข็งแกร่งอันน่าทึ่งของประชาชน ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ เกี่ยวกับกัมพูชา อันดับที่สิบ ยุคมืด หลังอาณาจักรพระนครวัด ทุกคนคงรู้จักความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรพระนครวัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผู้สร้างสรรค์ปราสาทที่น่าอัศจรรย์ แต่คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เมื่ออาณาจักรที่รุ่งโรจน์ถึงขีดสุดต้องล่มสลาย ชาวกัมพูชาก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า ยุคมืด มันคือช่วงเวลาหลายร้อยปีแห่งความว่างเปล่าทางอำนาจ หลังจากเมืองพระนครถูกทิ้งร้าง กัมพูชากลายเป็นเหมือนเรือที่ไร้หางเสือ ลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งความขัดแย้ง ถูกคลื่นอำนาจจากเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งกว่า อย่างสยาม หรือประเทศไทยของเรานั่นเอง ถ้าคุณไม่เข้าใจนะครับ ลองจินตนาการถึงประเทศที่ถูกฉีกทิ้งออกเป็นสองส่วน ทั้งสองมหาอำนาจผลัดกันเข้าควบคุม เปลี่ยนกษัตริย์ตามใจชอบ สูบทรัพยากร กวาดต้อนผู้คน และทำลายความเชื่อมั่นของชาติ วัฒนธรรมที่เคยเป็นหนึ่งเดียวเริ่มถูกแทรกแซง ความรุ่งเรืองในอดีตกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขาน ยุคมืดนี่เองที่บ่มเพาะความอ่อนแอและความหวาดระแวงฝังรากลึก และปูทางไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะตามมา นั่นก็คือ อันดับที่เก้า การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดง ภายใต้การนำของพลพตยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ พวกเขาไม่ได้ต้องการปฏิรูปประเทศ แต่ต้องการล้างประเทศให้บริสุทธิ์ แล้วสร้างขึ้นมาใหม่ โดยใช้อุดมการณ์อันสุดโต่งที่เรียกว่า Year Zero ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ เพียงชั่วข้ามคืน เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยผู้คนกลายเป็นเมืองร้าง ประชาชนหลายล้านคนถูกบังคับให้อพยพออกจากบ้าน เดินเท้าไปสู่ชนบทเพื่อเป็นกรรมกรในนารวม ทุกสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของสังคมสมัยใหม่ถูกทำลาย เงินตราถูกยกเลิก โรงเรียน โรงพยาบาล และวัดวาอาราม ถูกปิดตาย หรือจะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆก็คือ พลพตได้สังหารคนฉลาดตายหมดแล้ว จึงทำให้ประเทศกัมพูชาเป็นแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ ซึ่งการเป็นปัญญาชนที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ กลายเป็นอาชญากรรมที่โทษถึงตาย เพียงแค่คุณสวมแว่นตา รู้ภาษาต่างประเทศ หรือมีมือที่นุ่มนวลเกินไป ก็อาจถูกตีตราว่าเป็นศัตรูของอังกา หรือองค์กรการปกครองลึกลับของเขมรแดง และคุณก็จะถูกนำไปกำจัดทิ้ง ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประชาชนชาวกัมพูชาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคน ต้องเสียชีวิตลง เอาจริงๆจากข้อมูลนี้ มันมีมากกว่านั้นก็ประมาณ สาม ล้านคนนะครับ จากการอดอยาก การใช้แรงงานหนัก การเจ็บป่วยโดยไม่ได้รับการรักษา และที่เลวร้ายที่สุด คือการสังหารอย่างโหดเหี้ยม มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ทำโดยคนเชื้อชาติเดียวกัน เป็นบาดแผลที่ลึกที่สุดในใจของชาวกัมพูชา และซึ่งบาดแผลนี้ได้สร้างความเจ็บปวดให้ชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก ปัญญาชนที่มีความรู้และความสามารถก็ได้เสียชีวิตลง จึงทำให้ชาวกัมพูชาขาดบุคลากรที่มีความสามารถไปนั่นเองครับ อันดับที่แปด ทุ่งสังหาร และนี่ก็คือหลักฐานที่จับต้องได้ของความโหดร้ายนั้น ทุ่งสังหาร สถานที่ความหมายของชีวิตถูกทำให้หมดสิ้นไป สถานที่เหล่านี้กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เป็นเพียงหลุมศพขนาดใหญ่ที่ฝังร่างของผู้บริสุทธิ์นับแสน นับล้าน โดยมีทุ่งสังหารเจิงแอกชานกรุงพนมเปญ มีเรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัวว่าเขมรแดงจะเปิดเครื่องเสียงดังๆ เพื่อกลบเสียงกรีดร้องของผู้ที่กำลังจะถูกสังหาร พวกเขาใช้วิธีทรมานที่สุดเพื่อประหยัดกระสุน ไม่ว่าจะเป็นการใช้จอบ ฟาดด้วยขวาน ทั้งหมดนี้คือความจริงที่เกิดขึ้น ปัจจุบัน สถูปแก้วที่บรรจุกะโหลกศีรษะกว่า แปดพัน กะโหลก ตั้งตระหง่านอยู่ณที่แห่งนี้ ไม่ใช่เพื่อสร้างความน่ากลัว แต่เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังว่า อุดมการณ์ที่บ้าคลั่ง สามารถนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดเพียงใด อันดับที่เจ็ด ปัญหาความยากจน แม้สงครามในยุคเขมรแดงจะจบลงแล้ว แต่เงาของมันยังคงทอดทับอยู่บนชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะในเรื่องปากท้อง ปัญหาความยากจน ยังคงเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงของกัมพูชา สงครามได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไปจนหมดสิ้น ที่สำคัญกว่านั้นคือ การสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ ทั้งแพทย์ วิศวกร ครู และผู้มีความรู้ ถูกสังหารไปจนเกลี้ยงหมด จึงทำให้การฟื้นฟูประเทศเป็นไปได้อย่างลำบาก ถึงแม้ในวันนี้ แม้เศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาจะก้าวกระโดด มีเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติหลั่งไหลมหาศาล แต่ความมั่งคั่งนั้นกลับกระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองใหญ่ และคนเพียงไม่กี่กลุ่ม คุณลองจินตนาการครอบครัวในชนบทที่รายได้ทั้งวันอาจไม่พอซื้อข้าวกินครบสามมื้อ ความเหลื่อมล้ำที่เห็นได้ชัดเจนระหว่างเมืองกับชนบท คือภาพสะท้อนปัญหาที่ยังคงรอการแก้ไข ประชาชนจำนวนมากยังคงมีชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน และความจนนี่เองที่เปิดประตูไปสู่ปัญหาด้านมืดอื่นๆอีกมากมาย นั่นก็คือ อันดับที่หก การค้ามนุษย์ เมื่อความยากจนและความสิ้นหวังมาถึงขีดสุด มันได้สร้างช่องโหว่ให้ปีศาจร้ายในคราบมนุษย์ก้าวเข้ามา การค้ามนุษย์คือหนึ่งในปัญหาที่กัดกินสังคมกัมพูชาอย่างเงียบๆ กัมพูชาถูกจัดให้เป็นทั้งประเทศต้นทาง ทางผ่าน และปลายทางของขบวนการนี้ เด็กสาวจากครอบครัวที่ยากจนในชนบท ถูกหลอกลวงด้วยคำสัญญาว่าจะได้ทำงานดีๆ ในเมือง แต่สุดท้ายกลับถูกบังคับให้ค้าประเวณี แรงงานชายถูกหลอกไปทำงานเยี่ยงทาสบนเรือประมงในต่างแดน หรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่บังคับใช้แรงงานคนต่างชาติ ซึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก นี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่สร้างบาดแผลลึกในใจเหยื่อไปตลอดชีวิต รัฐบาลและองค์กรต่างๆ พยายามอย่างหนักที่จะต่อสู้กับปัญหานี้ แต่ตราบใดที่ความยากจนและความเหลื่อมล้ำยังคงอยู่ ขบวนการค้ามนุษย์ก็ยังคงหาช่องทางที่จะแสวงหาผลประโยชน์ จากความเปราะบางของผู้คนได้เสมอ ซึ่งการค้ามนุษย์นี้อาจจะมีรัฐบาลของกัมพูชามีเอี่ยวอยู่ก็เป็นได้ อันดับที่ห้า ปัญหาทุ่นระเบิด สงครามกลางเมืองที่ยาวนานหลายทศวรรษไม่ได้ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเลวร้าย แต่ยังทิ้งมรดกเลือดฝังอยู่ในพื้นดินทั่วประเทศ นั่นก็คือทุ่นระเบิดและยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ทันระเบิด กัมพูชาคือหนึ่งในประเทศที่มีระเบิดฝังอยู่หนาแน่นที่สุดในโลก ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าผืนแผ่นดินที่ควรจะเป็นที่เพาะปลูก ที่วิ่งเล่นของเด็กๆ กลับกลายเป็นเขตอันตรายที่พร้อมจะฆ่าชีวิตหรือทำให้พิการได้ทุกย่างก้าว ชาวบ้านหลายคนต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปทำมาหากินในพื้นที่เหล่านี้ เพราะไม่มีทางเลือกครับ และข่าวหลายครั้งที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพของเด็กๆและผู้ใหญ่ที่ต้องสูญเสียแขนขา กลายเป็นผู้พิการไปตลอดชีวิต แม้ปัจจุบันจะมีความพยายามอย่างยิ่งในการเก็บกู้ แต่กัมพูชาก็กลับไปวางระเบิดเพิ่ม เพื่อป้องกันทหารไทยรุกล้ำชายแดน แต่ไอ้การวางระเบิดเพิ่มนี้ เขาเข้ามาวางที่เขตไทยครับ และนี่ก็คือปัญหาใหญ่ที่กัมพูชาต้องเจอ บอกได้คำเดียวเลยว่า ทำตัวเองล้วนๆครับ ที่ชาวกัมพูชาต้องสูญเสียแขนขาไปเนี่ย เพราะว่าตัวเองวางระเบิด อันดับที่สี่ การคอร์รัปชัน มีอีกหนึ่งปัญหาที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกระทบทำลายล้างไม่แพ้กัน มันกัดกร่อนจากประเทศภายในเหมือนเนื้อร้าย นั่นก็คือการคอร์รัปชันครับ ปัญหาการรับสินบนและการใช้อำนาจทางมิชอบ ได้ฝังรากลึกในสังคมกัมพูชามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่การเรียกรับเงินเล็กๆน้อยๆ จากเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้เรื่องเดินเร็วขึ้น ไปจนถึงการคอร์รัปชันในระดับมหาภาค โครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่เงินงบประมาณรั่วไหลเข้าไป อยู่ในกระเป๋าของคนบางกลุ่ม นั่นก็คือผู้นำประเทศนั่นเองครับ คุณลองจินตนาการดูว่า งบประมาณที่ควรจะถูกไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล หรือซ่อมแซมถนนกลับหายไประหว่างทาง ทรัพยากรธรรมชาติอย่างป่าไม้และที่ดิน ถูกขายให้กับนายทุนอย่างไม่โปร่งใส การคอร์รัปชันไม่เพียงแต่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศ แต่ยังทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อระบบยุติธรรมและภาครัฐ และนี่คืออุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ขวางกั้นกัมพูชาจากการก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มประสิทธิภาพ อันดับที่สาม การละเมิดสิทธิมนุษยชน เมื่ออำนาจกระจุกตัว ความโปร่งใสขาดหายไป สิ่งที่มักจะตามมาคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ นี่เป็นอีกด้านมืดที่องค์กรระหว่างประเทศต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด แม้ในรัฐธรรมนูญจะรองรับสิทธิและเสรีภาพ แต่ในทางปฏิบัติกลับมีรายงานอย่างต่อเนื่องถึงการคุกคามผู้เห็นต่างจากรัฐบาล นักกิจกรรม นักข่าว หรือแม้กระทั่งประชาชนธรรมดาที่ออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเอง ก็มักจะเผชิญหน้ากับการจับกุม การฟ้องร้อง หรือไม่ก็ทำให้คนที่เห็นต่างไปคุยกับรากมะม่วง นอกจากนี้ยังมีสิทธิในที่ดินทำกินก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันครับ ชาวบ้านจำนวนมากถูกไล่รื้อออกจากที่ดินของตนเอง ที่อาศัยมาตั้งแต่ยุคพ่อยุคแม่ก็ถูกไล่ออกไป เพื่อเปิดทางให้กับการพัฒนาโครงการใหญ่ๆของเอกชน โดยไม่ได้รับการชดเชยที่เป็นธรรม การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของผู้คนเหล่านี้ คือเสียงสะท้อนของปัญหาการละเมิดสิทธิที่ยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบัน อันดับที่สอง ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ผืนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ของกัมพูชากำลังร้องไห้ครับ การตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมาย คือหายนะทางสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ป่าไม้ในกัมพูชา โดยเฉพาะป่าไม้มีค่าอย่างไม้พยูง ตกเป็นเป้าหมายของขบวนการลักลอบตัดไม้ข้ามชาติ ซึ่งมักจะได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ที่คอร์รัปชัน ลองจินตนาการถึงป่าดิบชื้นที่เคยเป็นบ้านของสัตว์ป่านานาชนิดดูสิครับและมันเป็นแหล่งอาหารและยาสมุนไพรของชุมชนท้องถิ่น ถูกโค่นทำลายลงเหลือแต่พื้นที่ที่โล่งเตียนในเวลาไม่กี่ปี และผลกระทบที่ตามมานั้นรุนแรงมหาศาล ทั้งดินถล่ม น้ำท่วม และการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ วิถีชีวิตของชนเผ่าเมืองที่ผูกพันกับป่ากำลังถูกคุกคามครับ อันดับที่หนึ่ง ความขัดแย้งชายแดน และสุดท้ายปัญหาที่เปรียบเสมือนรอยแผลเป็นจากประวัติศาสตร์ที่ยังไม่จางหายนั่นก็คือความขัดแย้งเรื่องเขตชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเรานี่แหละครับ เส้นเขตแดนที่ขีดขึ้นในยุคล่าอาณานิคม ได้ทิ้งปัญหาใหญ่มาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศไทยและเวียดนาม ข้อพิพาทเรื่องพื้นที่ทับซ้อนตามแนวชายแดนได้ปะทุขึ้นเป็นความตึงเครียด และการปะทะกันด้วยกำลังทหาร โดยผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ คือชาวกัมพูชาเนี่ยหรือนายกฮุนเซนเนี่ยได้สั่งให้ทหารตัวเองยิงปืนข้ามมาที่แดนไทย แล้วก็ทำลายทรัพย์สิน ครัวเรือน ชาวบ้าน โรงเรียน โรงพยาบาล และร้านสะดวกซื้อ ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย เราจึงได้ส่ง เอฟ สิบหก และกริปเพนไปย่อนไข่ให้พวกโง่ๆดักดานนี้ได้รู้ซึ้ง และกรณีนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด มันไม่ใช่แค่การอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนนะครับ แต่ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมทั้งสองฝั่ง ความขัดแย้งเหล่านี้สร้างความหวาดระแวงและเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ที่ควรจะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาภูมิภาคไปข้างหน้า จากยุคมืดสู่ทุ่งสังหาร จากความยากจนสู่การต่อสู้เพื่อสิทธิ์ การเดินทางผ่านสิบเรื่องราวด้านมืดของกัมพูชาทำให้เราได้เห็นภาพประเทศที่ผ่านความเจ็บปวดมาอย่างแสนสาหัส บาดแผลเหล่านี้มันยังคงอยู่ และเป็นปัญหาอีกมากมายที่ให้ชาวกัมพูชาได้แก้ไข แต่ทว่าท่ามกลางเงามืดนั้น เรากลับได้เห็นแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุด นั่นก็คือความฉลาดของชาวกัมพูชาครับ แต่ก็ต้องยอมรับชาวกัมพูชาเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยคือผู้รอดชีวิต และพวกเขาไม่ยอมให้อดีตมาทำลายอนาคตของตัวเอง คนรุ่นใหม่กำลังลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ พัฒนา และเรียกร้องสังคมไทย เพื่อเขาจะได้เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยตัวเอง และการทำความเข้าใจด้านมืดของกัมพูชา จึงไม่ใช่การมองด้วยความสมเพชนะครับ แต่คือการมองด้วยความเคารพ เคารพในประวัติศาสตร์ที่พวกเขาผ่านมา และชื่นชมในพลังใจที่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ เพราะการจะรู้จักกัมพูชาอย่างแท้จริงได้นั้น เราต้องมองให้เห็นความงดงามของนครวัดของนครวัดอย่างเดียวนะครับ อย่าไปมองที่อื่น เพื่อที่จะได้เข้าใจจิตวิญญาณอันไม่ย่อท้อของดินแดนแห่งนี้ โอเคครับ หากใครชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง CHE Podcast Story ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอ๊ะ ใช่ไหมวะ
คุณคุณนะกูว่าเนี่ย
บ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่นี่พวกเขาไปโชว์ไง
ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อก็ไม่โชว์เหรออ๋อโอ้ว่าแต่ว่าใครถ่ายวะเนี่ย
เออ อ่ะป้าแตนถ่ายไง พอจบจากคลิปนี้ก็ไปถ่ายลุงพลกินข้าวอ่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่กูว่าลุงคนนี้เหมือนมากเลยนะ
ไม่เหมือน
ใช่เลยใช่ไหม